เป็นธรรมดานะครับที่มีการเขาเรียกว่ากินข้าว แต่มันไม่ธรรมดาถ้าสมมติว่าวันนั้นคุณนัดคนพิเศษไปทานข้าวนะครับแล้วก็คนที่พิเศษนั้น ก็บอกว่าเป็นคนที่เรา เขาเรียกว่าชอบนะครับแล้วก็โดยเฉพาะการออกเดทไปทานข้าวครั้งแรกเนี่ยก็จะเกิดความพิเศษอย่างมากมาย และโดยเฉพาะในงานสำคัญสำคัญนะครับการทานข้าวก็เป็นเหมือนการ เรียนรู้แล้วก็จะมีวงการสนทนาพูดคุยทำความรู้จักกันได้ดีนะครับฉะนั้นก็คือจะเห็นว่าการประชุมใหญ่ๆนั้นนะครับของ การประชุมนั้นจะมีการหลังจากที่ประชุมแล้วก็จะทานข้าวหมายความว่าก็จะดิวต่อจาก การประชุมนั่นแหละก็คือใช้ในช่วงเวลาของ เขาเรียกว่าการรีแลกซ์ก็คือการถ้าได้อิ่มแล้วมันคุยกันรู้เรื่องประมาณนั้นนะฮะ อันนี้ก็พูดถึงการทานข้าวของคนทั่วไปแล้วก็ของ คนที่เขาเรียกว่า มีระดับผู้นำนะครับก็จะออกไปทางนั้นนะครับ ในวันนี้เห็นท่าน ผู้ว่ากรุงเทพมหานครท่านชัชชาตินะครับมีการนัดทานข้าว กับคนที่ต้องบอกว่าเป็นคนที่อยู่ เขาเรียกว่าการทำงานนะฮะมันก็มีหลายขั้นตอนนะครับหมายความว่าก็คืออยู่ใน หน่วยงานที่เล็กที่สุดนะครับขององค์กรก็คือของกรุงเทพมหานครก็คือการนัดทานข้าวกินข้าวร่วมกันกับผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ก็คือกับคนกวาดขยะและคนดูแลสวนของกรุงเทพมหานคร เกิดปรากฏการณ์ว่าเป็นการทานข้าวที่คนสนใจ ไม่เคยเห็นการนัดทานข้าวแบบนี้ของสังคมไทย โดยเฉพาะคนที่เป็นบอกว่าเป็นเจ้านายนะครับเป็นผู้ปกครองเป็นคนที่ คนที่จะอยู่ล่างสุดนั้นโอกาสที่จะได้พูดได้คุยได้นั่งทานข้าวในโต๊ะเดียวกัน เป็นไปได้ยากมากๆนะครับ แต่ท่านชัชชาติทำให้เห็นและทำให้เกิดขึ้นในยุคของท่าน แล้วก็ผ่านมายังไม่ถึง2 เดือนเดือนเศษๆท่าน นัดทานข้าวกับ คนกวาดขยะแล้วก็คนดูแลสวน มันเห็นถึงอะไรครับ โอเคนะครับเรา จะพูดในมุมมองว่าการทานข้าวนี้เชิงสัญลักษณ์หรือว่าเป็นอะไรไม่ใช่แค่เรื่องอิ่มนะครับส่วนเรื่องอิ่มจะเล่าให้ฟังทีหลัง คือที่ก่อนที่เขาจะทานข้าวมาเจอกันนะครับแน่นอนเจ้าหน้าที่นู่นนั่นนี่ก็คงอยากจะให้มีการพูดคุยกันนะครับก็คงต้องมีการเลือกคนมาไม่ใช่อยู่ๆก็ไปนั่งกับใครแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือคนที่ทำงานให้กับกรุงเทพมหานครแล้วก็มีผลงาน นะครับก็ปรากฏว่าเขาก็ให้คนที่ไปช่วยเด็กที่ เหมือนจะเขาเรียกว่า มีกรณีที่คนร้ายนะครับจะเข้าไปทำไม่ดีไม่ร้ายกับเด็กนักเรียนนะครับก็มี ทางเจ้าหน้าที่ของกทม.ก็มาช่วยไว้ทันโน่นนั่นนี่ก็ทำให้สถานการณ์นั้นไม่ได้บานปลาย ก็เชิญ ท่านเหล่านั้นก็เป็นคนกวาดขยะเองนะครับก็คือแน่นอนครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคนกวาดขยะเขาออกตั้งแต่กี่โมงน่าจะเป็นตี 5นะ ตี 3ตี 4ตี 5นี่แหละเขาก็ออกไปทำความสะอาดกันแล้วนะครับสายๆมันก็จะลดลาก็จะเยอะ ก็ปรากฏว่าเชิญมาแล้วก็มานั่งทานข้าวกัน ไม่ใช่ว่าต่างคนต่างมาแล้วก็โซ้ยกันนู่นนั่นนี่นะครับก็มีการพูดกันถกเถียงถามกันนะไม่ถกเถียงถามกันสารทุกข์สุขดิบทำงานเป็นยังไงอยู่ที่ไหน ได้เงินเดือนเท่าไหร่อันนี้ผมว่านะ มันไม่ใช่แค่การมาอิ่มนะแต่เป็นการแสดงให้เห็นถึงว่า คุณไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนของกรุงเทพมหานครได้รับการดูแลจาก ผู้ว่ากรุงเทพเหมือนกัน ผมว่า ตอนนี้ต้องบอกเลยนะขวัญกำลังใจของพนักงานหรือว่าเจ้าหน้าที่ของกรุงเทพมหานครผมบอกเลยนะ หัวใจเต็มเปี่ยมพองโตนะครับมีความรู้สึกว่าเป็นเกียรติเป็นศรีเป็นศักดิ์เราได้ทำหน้าที่ดูแลให้กรุงเทพมหานครนั้นสะอาดสวยงามไม่ว่าจะอยู่ใน ตำแหน่งอะไร อันนี้คือสิ่งที่ผู้ว่ากรุงเทพมหานครจะทำโดยไม่ตั้งใจหรือตั้งใจก็ตามนะครับแต่ว่า ความรู้สึกของผมรู้สึกว่า ผมภูมิใจแทนคนกรุงเทพมหานครเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ ของกรุงเทพมหานครอย่างยิ่งนะครับว่าโอกาสที่ท่านจะได้เจอ คนแบบนี้ผมบอกเลยนะ100 ปีท่านยังไม่เคยเจอ อันนี้ผมไม่ได้พูดเกินไปนะท่านไปลอยรู้ก็ได้นะ เขาคิดเองหรือว่าอะไรก็ตามโดยที่ผมเชื่อว่ามาจากความคิดของท่านแหละไม่มีใครไปนำเสนอท่านให้ทำหรอกไอ้พวกนี้ก็คืออยากจะมาทานข้าว กับคนที่เป็นลูกน้องที่ต้องบอกว่าอยู่ในเลเวลที่ แถวสุดเลยอันนี้ผมว่าเป็นการให้กำลังใจที่แบบ ไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องคิดว่าเอ้ยเราดูแลคุณนั่นนี่แต่การแสดงออกให้เห็นเลยว่าเฮ้ยเราแคร์ความรู้สึกของคุณนะ เรารู้ว่าคุณเหนื่อยนะเรารู้ว่าสิ่งที่คุณทำนั้น มันไม่เพียงพอนู่นนั่นนี่นะเราอยากจะให้กำลังใจอยากจะแสดงออก ผมว่าสิ่งนี้เป็น สิ่งที่ผู้นำโดยเฉพาะผู้นำที่มีลูกน้องเยอะๆเนี่ยน่าจะเอาเป็นเยี่ยงอย่าง ไม่ใช่โอ้โห นะไม่คุยเลย ระดับไหนระดับไหนไม่คุยจะคุยแกไอ้สองข้างนี่แหละซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วก็ไม่ได้ข้อมูลแต่ชัชชาติไปนั่งปุ๊บถามเลยนะชื่ออะไรโน่นนั่นนี่โอเคจะมีโพยหน่อยเพราะว่าไม่รู้ชื่ออะไรก็ถามเขาก็ตอบเป็นยังไงเงินเดือนเป็นยังไงเพียงพอไหมลูกเต้าเป็นยังไงถามในวงสนทนาในการกินข้าว นี่ คือผู้นำ นี่คือข้อมูลที่เท็จจริงไม่มีใครหลอกได้ไม่ให้คนข้างๆมารายงานเลยไม่ต้องถามเจ้าตัวเลย ท่านนายกลองไปนั่งทานข้าวกับชาวบ้านดู <laughs> จะได้ทานไหมนี่ แค่ออกไปเนี่ยตำรวจทหารล้อมอยู่เป็นร้อยนะครับ ฉะนั้นท่านจะไม่ได้ข้อมูลจริงท่านจะไม่ได้ใจลูกน้องท่านหรอกแม้แต่ในคณะรัฐบาลผมก็บอกให้เลยถ้ามีโอกาสเขาก็จะสอยท่านลงนั่นแหละเพราะอะไรเพราะท่านไม่ได้เป็นที่รักเขาเนี่ย แต่ท่านชัชชาติดูนะ นายไปที่ไหนก็มีแต่คนแบบขอถ่ายภาพนู่นนั่นนี่ เขาบอกเลยนะ เดี๋ยวก็ไม่รู้นะอาจจะไม่แล้วแต่นี่คือความดีที่เขามีอ่ะแต่คนที่จะคิดไม่ดีต่อเขาก็พวกนั้นก็พวกไม่ดีอ่ะ แต่นี่คือสิ่งที่ว่าสังคมต้องการผู้นำแบบนี้ สังคมปัจจุบันในโลกนี้เขาไม่ได้ต้องการผู้นำที่อยู่บนหอคอย เขาต้องการผู้นำที่ซบปัญหาของเขาเขาต้องการผู้นำที่ แคร์ความรู้สึกของเขาแม้ทำไม่ได้เขาต้องการผู้นำที่พูดดีๆกับเขา มันไม่มีใครหรอกต้องการผู้นำที่จะมากดขี่บังคับข่มเหงให้เราทำบ้าไปแล้วเหรอ ใช้ไม่ได้นะครับนี่คือสิ่งที่ ผมว่านะ ถ้าคนเป็นผู้นำ ถ้าจะเห็นว่าสิ่งที่ท่านชัชชาติทำนะก๊อปปี้ไปทำก็ไม่ได้เสียหายแต่เล่าให้ฟังว่ามันจะทำได้ไหมล่ะจิตใจมันไม่ได้เหมือนเขาอ่ะ เขาได้ทำมาออกเป็นธรรมชาติเห็นไหมเวลาจะทำเหมือนเขาเราไม่เป็นธรรมชาติมันก็ฝืนเพราะว่าเราใจเรามันไม่ได้เกิดจากใจไงมันเกิดจากว่าเซตขึ้น ไปบอกนู่นนั่นนี่นะสู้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 กับอะไร เขาก็ถามไปสู้กับอะไร มันไม่มีคู่ต่อสู้อะไร มันมีแต่ว่า ทำงานเพื่อประชาชน ดังนั้นก็ไปสู้สู้ ดีดีดีอะไรไปดีเฉพาะเสียงนั่นเหรอแต่ไม่เดินไปในตลาดไม่เดินไป ซุปเปอร์มาร์เก็ตไม่เดินว่าชาวบ้านอยู่ยังไงไม่รู้ว่าพระอยู่ยังไงประชาชนอยู่ยังไงสังคมอยู่ยังไง ขนาดเครื่องบินบินเข้ามาโฉบไม่ไปถามเลยคนที่อยู่ ในเหตุการณ์ไม่มีนั่งอยู่ทำเนียบตอบทันทีแล้วมันยูเทิร์นไหน ไอ้คนอยู่ในพื้นที่มันก็โวยวายสิผมบอกยูเทิร์นมัน นะ นี่แหละคือสิ่งที่บอกว่า ผู้นำนะคำว่าผู้นำไม่ได้หมายความว่าได้ขึ้นไปครองอำนาจและนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม่ใช่ ผู้นำมันต้องนำ จิตวิญญาณนำจิตใจนำการกระทำ ลูกน้องเหนื่อยเท่าไหร่เหงื่อตกเท่าไหร่อ่ะถ้าเราเหงื่อตกน้อยกว่าลูกน้องเนี่ยไอ้เนี่ยผู้นำใช้ไม่ได้ เอาเปรียบคนอื่น ผู้นำต้องตื่นก่อนนอนทีหลังเนี่ยอย่างนี้ถูกเลย พอดีผมไม่ใช่ผู้นำนะนอนตื่นสายได้ แต่ผมบอกเลยนะถ้าเป็นนายกรัฐมนตรีนอนก่อนตี 5เนี่ยไอ้ตี 4 5 ทุ่มเนี่ยผมว่าใช้ไม่ได้ เพราะถ้าเป็นผู้นำ นะครับท่านต้อง ขยันแล้วก็ตื่นก่อนอีกนะครับท่านชัชชาติทำให้เห็นเลยนะเขาไม่ได้ไปบอกท่านหรอกแต่ก็ทำให้เห็นเลยตื่นตี 4กว่า จริงๆเขาก็พูดไปอย่างนั้นแหละบอกว่าเอ้ยเขาอย่ามาเอาเลียนแบบผมเลยนู่นนั่นนี่ ท่านบอกว่ามีงานเต็มมือท่านตื่น7 โมงจะทันกินเขาเหรอ เวลาเป็นเงินเป็นทองเวลาของผู้นำ ไม่ได้กินแล้วครับ ฉะนั้นก็คือผมว่าเหตุการณ์นี้มันเป็นบ่งบอกถึงว่า มันเป็นการพูดตรงๆเลยนะ มันเป็นการตบหน้า ถ้าจะว่าอย่างนั้นนะแต่คนไม่ทำนะไม่ขยันไม่อะไรแต่จริงๆถ้าท่านไม่ทำอย่างนั้นนะหมายความว่าคือท่านน่ะ อยากจะพัฒนาจริงๆอยากจะให้กำลังใจลูกน้องจริงๆอยากจะทำให้เห็นว่า ประเทศที่เป็นประชาธิปไตยและคนที่แคร์ความรู้สึกของคนได้มาจากการเลือกตั้งเนี่ย แคร์ทุกคน ไม่ใช่เข้ามาเป็นแล้วก็เอาละได้เป็นสสแล้วก็ไม่ได้สนใจละนโยบายจะทำไม่ทำก็ไม่ทำไม่มีปัญหา อย่างนี้อย่าไปเลือกเข้ามา ต่อไปถ้าจะเลือกนักการเมืองถ้าไม่ได้เหมือนท่านชัชชาติ ไม่ได้ครึ่งหนึ่งอย่าเลือกมันมา อย่าไปเลือกมันมา เวลาเลือกตั้งเสร็จแล้วมันหายเนี่ย ท่านชัชชาตินี่นะวันแรกยังไม่ได้ประกาศ 2-3 วันท่านก็ไปทำงานให้แล้ว แล้วก็ทำตลอดแล้วนี่เป็นลาไปเท่าไหร่ไปเยี่ยมลูก4 วันมีคนบ่นนิดๆหน่อยๆท่านกลับมาโอ้ท่านมีความรู้สึกผิดผมก็บอกโอ้มันไม่ผิดแล้วครับ มันก็ลูกมันรับปริญญาครั้งเดียวกับไป ก็เผอิญว่าตอนท่านได้เป็นผู้ว่าเท่านั้นแหละแต่ท่านพูดสังเกตได้เลยว่าท่านมีความรู้สึกว่าท่านแคร์ความรู้สึกของคนส่วนน้อยที่พูดบอกว่า เป็นไม่กี่วันแล้วไปแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะกลับมาทำงานชดใช้ให้หมด ทุกวันที่ไป นี่คือผมว่ามัน พูดตรงๆนะ โดยเฉพาะผู้ชายที่แคร์และเข้าใจความรู้สึกคนแบบนี้หายาก เพราะว่าผู้ชายจะไม่มีความละเอียดในเรื่องแคร์ความรู้สึกเท่าไหร่ ไม่เหมือนผู้หญิงนะ แต่ผมว่าท่านชัชชาติในแคร์ความรู้สึกทุกคนอย่างมาก อย่างเหตุการณ์วันนั้นผมพูดถึงว่ามีวินมอเตอร์ไซค์นะ ก็นั่นแหละก็ เราก็ไม่ได้ว่านะทุกคนทุกมีตำแหน่งหน้าที่แต่เล่าให้ฟังว่าถ้าวินมอเตอร์ไซค์ก็โอ้โหมันก็สุดๆแล้วแหละบ้านเรานะกับวินมอเตอร์ไซค์ก็ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะแต่เล่าให้ฟังว่าไปยืนอยู่ข้างถนนแล้วก็ตะโกนบอกท่านผู้ว่าที่เขาเป็นพ่อเมืองนะถ้าสมมติว่าเขาจะถือยศถืออย่างนะแต่ท่านชัชชาติก็ไม่ได้ทำอย่างนั้นก็บอกครับครับเดี๋ยวจะไปครับ ผมว่าถ้าเป็นผมนะ แค่ธรรมดาไม่ต้องเป็นผู้ว่าผมก็ตอบไปอีกแบบหนึ่งแล้วล่ะ แต่จิตใจของท่านชัชชาติผมบอกแม่มันพูดตรงๆเลยนะ ทำไม่ดีจริงอ่ะ คำพูดจะไม่หลุดมาอย่างนั้น ยอมรับเลยว่าคือไม่รู้นะเขาจะฝึกมายังไงคุณพ่อคุณแม่จะฝึกมายังไงหรือสังคมที่ท่านอยู่เป็นยังไงท่านเวลาคุยก็เพื่อนก็ ธรรมดานะ ไม่ได้อ่อนหวานอะไรนะแต่เวลาเจอปัญหาเวลาคนมานู่นนั่นนี่ท่านรู้สึกว่าอ่อนเป็นคนที่ ยอมที่จะให้เขาติเขาเตือนให้เขาว่า ผมบอกเลยนะอันนี้นี่หายากมากส่วนใหญ่คนที่มีอำนาจปุ๊บจะเหลิงในอำนาจแล้วก็จะ ใช้พระเดชมากกว่าพวกคุณแล้วก็จะแอคอาร์ตนู่นนั่นนี่ แต่ท่านชัชชาติทำให้เห็นว่ามนุษย์คืออย่างนี้แหละ นะครับแล้วก็คนทุกคนก็มีตำแหน่งหน้าที่มีความรับผิดชอบแตกต่างกันไป ไม่ได้หมายความว่าอยู่ข้างล่างแล้วจะไม่ใช่เป็นมนุษย์ไม่ใช่ ไม่ว่าเป็นผู้ต้องขังแล้วไม่ใช่มนุษย์ก็ไม่ใช่ นี่คือสิ่งที่ท่านชัชชาติทำให้เห็นนะครับ ซึ่งผมอยากจะบอกท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเหลือเกินว่า ถ้าท่านนะ ไม่ต้องไปก๊อปปี้เขาหรอก <laughs> แต่ว่าไปดูเขานิดนึง แล้วก็ตั้งคำถามกับตนเองว่าทำไมเขามาไม่ถึงเดือนสองเดือนทำไมคนรักเขาทั้งประเทศ ทำไมทูตต่างๆอยากจะไปร่วมเสวนาอยากจะไปพูดคุยโอเคเขาไม่เจอท่านเขาคงไม่เจอท่านทุกทูตนั่นแหละ แต่ผมว่า บรรยากาศไม่น่าจะเป็นมิตรแบบนี้ นะครับผมเห็นทูตแคนาดาไปเห็นทูตรัสเซียไปก็พูดคุยหยอกล้อกันนู่นนั่นนี่เป็นธรรมชาติเหมือนคนที่ คือคนอะ ไม่ใช่แบบโอ้โหพิธีการนู่นนั่นนี่เยอะแยะมากมายแต่สุดท้ายแล้วสื่อสารไม่รู้เรื่องจบเอวังก็มีด้วยประการฉนี้ อย่างนี้มันไม่สง่างามหรอกถ้าสง่างามมันต้องเข้าใจว่าเขายิงมุกอะไรมาเขาพูดถึงโจ๊กอะไร เข้าใจ logic ของเขาว่าเขาต้องการอะไรเราพูดไปสื่อสารอะไรอย่างนี้สง่างามกว่าเยอะ ไม่จำเป็นจะต้องไปใส่สูทนั่งคุยกันอย่างโน้นนั่นนี่พิธีสุดท้ายไม่ได้อะไร ได้แค่ภาพ อันนี้ มาเล่าให้ฟังว่าท่านชัชชาติทำให้เห็นว่าการทานข้าวไม่ใช่เรื่องการทานข้าวอย่างเดียว มันเป็นการบ่งบอกถึงภาวะผู้นำบ่งบอกถึง เขาเรียกว่า logic ของผู้นำที่ สังคมต้องการ สังคมทั้งโลกนะครับไม่แค่คนไทยที่ไหนก็ตามผมเชื่อว่าไม่ว่า president ของอเมริกาโน่นนั่นนี่นะครับถ้าเราลองลงไปคุยกับชาวบ้าน แน่นอนมันเข้าถึงแต่ถ้านั่งอยู่บนหอคอยสั่งการโน่นนั่นนี่ จะโอ้ยผมจะเจออีกทีให้เขาเคลียร์กันอยู่นะอันนั้นก็คือผู้นำเผด็จการส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น แต่ผู้นำที่มาจากประชาชนได้มาจากการเลือกตั้ง ผมเห็นหลายๆท่านนะอย่างอะไรอินโดนีเซียเนี่ยเขาก็สบายๆใส่เสื้อลำลองสบายๆลงพื้นที่ไปพบปะผู้คนปกติคนก็เป็นอย่างนั้น ไม่ใช่ปกติคนจะต้องผูกใส่สูทผูกไทไปทุกงานไปงานโยคะก็จะใส่สูทผูกไทไปพูดอย่างนั้นแหละนะที่เขาว่ากันนะ เขาก็เรียกว่ามันก็เกินไป นะฮะมันก็เกินไปอันนี้แหละ ผมก็เลยบอกว่าโอ้โหหายากมากนะครับได้เห็นการพูดคุยในวงสนทนาในการทานข้าวอาหารก็ธรรมดาก็อาหารเป็นจานเดียวแล้วก็ว่าไปแล้ว service ด้วยนะนี่ผมยอมรับเลยว่าความเป็นสุภาพบุรุษท่านสูงมาก นะครับอยากจะกินอะไรเขารู้ด้วยลูกน้องนี่อายเขินไม่รู้จะทำยังไงทำตัวไม่ถูกอะไรถามจะกินอะไรดึงไอ้ที่ซีลอาหารออกให้เสิร์ฟ service มันเป็นภาพที่ผมว่า มันจะมีไหมในสังคมไทยนะ ผู้นำที่บอกว่าเป็นนายกรัฐมนตรีเราจะมีอย่างนี้ไหม หายากนะ ท่านทักษิณยังมีภาพไปนั่งทานข้าวกันกับชาวบ้านเลย ผมยังไม่เห็นนะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั่งกินข้าวจานเดียวอยู่ในทำเนียบเห็นแค่นั้น ยังไม่สามารถที่จะไปนั่งอยู่ในใจของประชาชนได้เมื่อท่านไม่นั่งอยู่ในประชาชนในใจประชาชนท่านย่อมไม่รู้ปัญหามันไม่ใช่อะไรหรอกท่านจะได้แต่นั่นแหละข่าวหลอกๆลวงๆมาน่ะมันมายูเทิร์น ท่านเป็นทหารนะบอกว่าเครื่องบินมายูเทิร์น มันไม่ได้หรอกท่านเอ้ยคนที่เขานั่งอยู่ข้างล่างเครื่องบินยูเทิร์นน่ะเขาอกสั่นขวัญแขวนเขาตายไปก็มี นี่คือท่านไม่เข้าใจ ถ้าท่านจะพูดคำนั้นมาเนี่ยท่านพูดไม่ได้ท่านต้องแคร์ความรู้สึกคนที่ว่าเฮ้ยไอคนที่มันอยู่ชายแดนวันนั้นมันจะคิดยังไงถ้าเราพูดอย่างนี้นี่แสดงว่าท่านไม่ได้คิดถึงเขาเลย ท่านก็บอกเป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนก็ส่วนเพื่อนสิ อันนี้คือเป็นประเทศ มันไม่ได้เกี่ยวกันถ้าคุณลุกล้ำมาก็คือกฎกติกามันมีมารยาททาง เขาเรียกว่าผู้นำประเทศมันมีท่านจะไปเอาความรู้สึกส่วนตัวมาคิดได้ยังไง อันนี้แหละคือสิ่งที่ผู้นำที่บอกว่าเป็นรัฐมนตรีไม่มีเหมือนท่านชัชชาติเลย จริงๆเราก็ไม่อยากจะมาเปรียบเทียบนะ แต่เราก็พูดนี่ก็ไม่ได้เปรียบเทียบนะแต่อะไรที่มันดีเราก็ต้องพูดไหม หรือเราก็ไม่ต้องพูดเลยไอ้คนไม่ทำก็ไม่ทำเลยไม่พูดเลยแล้วก็ไม่บอกว่าอันไหนที่ควรทำไม่ทำอย่างนั้นมันเหมือนเดิมได้ประยุทธ์ก็เป็นเหมือนเดิม นะครับถ้าท่านประยุทธ์ลดความก้าวร้าวในการที่จะพูดกับเด็กๆลงแล้วก็ทำ ไม่ต้องเหมือนท่านชาติตื่นมาไปวิ่งหรอกครับไลฟ์สไตล์ของท่านนั่นแหละแต่ พยายามอย่ายืนอยู่บนหอคอยเกินไป ลงมาเดินในดินให้เขาเห็นบ้างและไม่ต้องมีบริการเยอะแยะหรอก ถ้าท่านเชื่อในความดีขนาดนั้นไม่ไปกลัวอะไร นะครับมันไม่มีอะไรหรอกมนุษย์อะ เกิดแก่เจ็บตายกลัวอะไรนักหนาโอ้โหขนาดนั้น นะครับนี่คือกันเกินไปจนไม่รู้ว่าคือเลยเข้าไม่ถึงประชาชนตอนนี้ท่านยิ่งเข้าไม่ถึงประชาชนเลยนะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายิ่งจะห่างประชาชนออกไปเรื่อยๆแล้วท่านบอกว่าท่านจะอยู่อีก5 ปีท่านจะมาอยู่ได้ยังไงผมงงเลยนะ และไอ้คนที่จะสนับสนุนให้ท่านอยู่เนี่ยก็ยิ่งงงหนักเข้าไปเอาอะไรคิดอ่ะ นะบรรดาพรรคการเมืองทั้งหลายสสทั้งหลายจะยกให้เขาเนี่ย เอาอะไรคิดหรือว่าคิดแค่ว่าได้ผลประโยชน์เหรอ ผมว่าพอได้แล้วมองแค่นั้นผมว่า ดูถูกประชาชนเกินไปและดูถูกภูมิปัญญาของตนเองและดูถูกความคิดของตนเองทำเพื่ออะไร ถ้าคิดว่าท่านจะแบกไปได้แล้วเงินถ้าจะแบกไปได้แล้วยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งไม่มีหรอกครับ ต้องคิดเพื่อให้คนอยู่ดีมีสุขมีความรู้สึกว่าเขาปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินสิ ถ้าท่านจะเป็นผู้ปกครอง ท่านจะไปอยู่นั่งอยู่บนหัวโต๊ะแล้วก็บอกว่าใครจะเป็นยังไงไม่ได้แต่ขอให้เราได้เป็นผู้นำอย่างนั้นหรือ ขอให้เราได้เป็นรัฐบาลอย่างนั้นหรือบรรดานักการเมืองทั้งหลายนะครับ วันนี้ก็มาพูดถึงนะครับการทานข้าวที่ไม่ธรรมดาที่ผมเห็นว่ามันทำให้ เขาเรียกว่าเจ้าหน้าที่ของกรุงเทพมหานครผมบอกเลยตอนนี้จิตใจของเขานั้นพองโต แล้วก็ขนาดผมไม่ได้เป็นนะผมไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่กทมนะไม่ว่าจะอยู่ในไหนนะเพราะว่าท่านชัชชาติทำให้เห็นเลยว่าไม่ว่าท่านคุณจะอยู่ใน เขาเรียกว่าล่างสุดของ อะไรเขาเรียกว่าตำแหน่งในการทำงานของกรุงเทพมหานคร ก็รู้สึกผู้ว่ารู้สึกแคร์และก็เข้าใจและเห็นใจและพยายามจะช่วยกันนะครับผลักดันให้กรุงเทพมหานครนั้นเป็นเมืองที่ น่าอยู่นะครับต้องช่วยกันทุกคนอันนี้ผมว่า ต้องขอบคุณผู้ว่าและหลายท่านนะครับที่เลือกผู้ว่ากรุงเทพมหานครทำให้เราได้เห็นว่าคนที่มาจากการเลือกตั้งหรือมีความตั้งใจที่จะมาทำงานเพื่อประชาชนจริงๆยังมีอยู่ นะครับส่วนที่บอกว่าจะมาทำงานเพื่อประชาชนแล้วก็ไปทำอีกแบบหนึ่งก็ยังมีอยู่ฉะนั้นก็คือในการเลือกตั้งครั้งต่อไปก็เลือกคนที่ ตรงไปตรงมาแล้วก็เข้าถึงประชาชนจริงๆอย่าเลือกคนที่หลอกตนเองหมายความว่าเขาก็หลอกเขาแล้วเขาก็มาหลอกเราอย่าเลือกคนแบบนั้นเพราะว่าไม่เป็นประโยชน์ต่อเขาและไม่เป็นประโยชน์ต่อเราและก็ไม่เป็นประโยชน์ต่อประเทศนะครับโอเคนะครับ วันนี้ก็มาแสดงความคิดเห็นแล้วก็ ชื่นชมนะครับแล้วก็ดีใจด้วยกับกรุงเทพมหานครเจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานครทุกชั้นนะครับที่มีผู้ว่าที่ บอกเลยผมว่า100 ปียังไม่เคยมีผู้ว่าแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้พูดเกินจริงนะครับเพราะผมว่า หายากนะครับหายากที่จะเข้าใจความรู้สึกของผู้น้อยเหมือนท่านชัชชาติ โอเคครับขอบคุณมากที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีครับ